สวัสดีครับ ก็หมดไปแล้วมกรา เริ่มต้นเดือนใหม่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เร็วนะ เวลาแป๊บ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  ทำอะไรก็ต้องรีบทำเนาะ <laughs> โดยเฉพาะความดีเนี่ยบุญกุศลนะต้องรีบสร้างสะสมไปให้เยอะๆนะครับ ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันส่งได้แค่โรงพยาบาลนะครับ ญาติพี่น้องลูกเมีย บุตรภรรยาสามี เพื่อนฝูง ก็ส่งได้แค่ เชิงตะกอน คือเมรุเผาผีนั่นแหละนะครับ บุญกุศล บุญบาปเนี่ยมันจะติดดวงจิตไป ติดตามตัวไปเลยไม่ว่าจิตนี้จะไป เกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีบุญกับบาปนี่แหละที่ติดตามไปเพราะฉะนั้น อริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในเนี่ย ต้องรีบสร้างสะสม เพราะว่าบุญมันไม่มีตัวให้มองเห็นนะมันเป็นนามธรรมนะครับบาปก็เหมือนกัน มันก็เป็นนามธรรมนะครับต้องสะสมนะครับคิดดีทำดีพูดดีเนี่ย แล้วก็ มีฝึกมีสติอยู่ในลมหายใจนี่แหละคืออริยทรัพย์นะครับ <coughs> อริยทรัพย์เนี่ยโจรปล้นออกไปไม่ได้ใครมาแย่งเอาไปก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นเงินทรัพย์สินเงินทองภายนอกเนี่ยสร้อยคอทองคำบ้านรถอะไรพวกเนี้ย มันสูญเสียมันหายได้มันโดนโจรปล้นได้โดนไฟไหม้ได้ นะครับแต่อริยทรัพย์เนี่ย ไม่มีทางเลยเป็นของเฉพาะตัว นะครับ อย่างผมออกมาพูดเนี่ยผมก็สะสมอริยทรัพย์ของผม คนอื่นเป็นยังไงผมไม่รู้หรอกแต่ผมว่าทำ <laughs> ผมก็ตันอยู่ต่อแม่อย่างเงี้ยผม รักษาศีลอย่างเงี้ย แล้วออกมาพูดธรรมะแบ่งปันธรรมะเนี่ยคือผมสะสมอริยทรัพย์ นะครับได้มากได้น้อยไม่รู้แหละแต่ทำทุกวัน นะครับก็เลยมาแบ่งปันอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปพินิจพิจารณาดูนะครับเราสะสมหาแต่เงินน่ะ หาแต่ทรัพย์ภายนอกอ่ะ เราเคยคิดสักนิดไหมว่าเราจะสะสมทรัพย์ภายในนะครับเพราะยังไงเราตายแน่นอนผมพูดให้ตรงตัวฟันตรงเลยเราทุกคนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าแล้วครับตายแน่นอนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ เราสะสมเงินไว้มากมายเนี่ยถ้าเราสามารถเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ได้ก็จะดีมากคือเอาไปช่วยเหลือผู้คนเอาไป ทำบุญอะไรเงี้ยแล้วแต่เรานะครับทำความดีใช้เงินทำเปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในซะ นะครับแต่ก็ไม่ต้องทำถึงขนาดว่าหมดเนื้อหมดตัวหรอกก็คือทำตามกำลังของเรานะครับช่วยเหลือตามกำลังของเรานะครับสำคัญคือ ทำแล้วมันต้องเกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเราแล้วก็คนรอบข้างนะครับ ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยมันช่วยขัดเกลาจิตใจ ช่วยเปลี่ยนนิสัยพฤติกรรมภายในใจของเรานะครับจากคนที่เป็นคนขี้โกรธขี้โมโหขี้อิจฉาริษยา อะไรอย่างเงี้ยคนเป็นคนอาฆาตแค้นเนี่ยมันก็จะช่วยเปลี่ยนตรงเนี้ย เป็นอีกแบบหนึ่งตรงกันข้าม นะครับเหมือนพระองคุลิมานเห็นไหม เป็นเมื่อก่อนพระองคุลิมานก็ ก่อนที่จะมาเจอพุทธองค์อ่ะก็ เข้าใจผิดเพราะโดนอาจารย์หลอกเนาะ ก็เที่ยวไล่ฆ่าคนตัดเอานิ้วมือมา ให้ครบพันนิ้วเพื่อจะได้สำเร็จบรรลุเป็นอะไรอะ เป็นศาสตร์สูงสุดของเขาอ่ะ อาจารย์ก็หลอกอย่างนั้นไป พระองคุลิมานก็ฆ่าคนฆ่าแบบ ไม่สนใจอะใครจะทำไงก็แล้วแต่ใครผ่านมานี่ฆ่าหมดเลยเอานิ้ว จนมาอยู่คราวหนึ่ง พระองค์ท่านมองเห็นนะเนาะท่าน มีญาณอย่างรู้อ่ะ ก็ถ้าวันนี้ไม่ไปโปรดพระองคุลิมานเนี่ยพระองคุลิมานจะต้องทำกรรมหนักคือฆ่าแม่ตัวเอง นะครับ ก็เลยท่านก็เลยชิงไปโปรดเพราะว่า พระองคุลิมานเนี่ยสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ นะครับ ก็ท่านก็ทำทีเดินไปในป่าอย่างเงี้ย พระองคุลิมานก็มองคือรอคนมาจะฆ่าครบพันให้ได้วันนี้ถ้าเกิดฆ่าคนเนี้ยคนหนึ่งจะได้นิ้วครบก็จะสำเร็จแล้ว ก็ เห็นพุทธเจ้าเดินอยู่ ก็วิ่งเข้าไปหาเลยถือมีดไงใช่ไหมเห็นในรูปไหมที่มีรูปอ่ะวิ่งง้าเงื้องดาบอ่ะง้าดาบ วิ่งเอาดาบใจฟันนะครับคราวนี้วิ่งยังไงก็ตามไม่ทัน นี่ไหมอิทธิฤทธิ์เนี่ยปาฏิหาริย์ใช่ไหม จริงๆท่านก็เดินปกติแต่ว่าท่านทำจิตคืออำนาจจิตของพระพุทธเจ้าเนี่ยมหาศาลเนี่ยก็ทำให้เห็นเป็นว่า เดินธรรมดา พระองคุลิมานก็วิ่งยังไงก็วิ่งไม่ทันวิ่งแบบจนเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยปุ๊บ ก็ตะโกนถามบอกพระเจ้าว่าหยุดก่อนหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน คือคนสังเกตนะคนที่จะรู้ธรรมเนี่ย คือใจมันน้อมไปใจมันน้อมไป คือคนเขามีปัญญาอยู่เนาะ หยุดก่อนหยุดก่อนสมณะ พุทธเจ้าตอบยังไงอะ เราหยุดแล้วท่านล่ะ หยุดหรือยังแค่เนี้ยรู้เรื่องเลยอะ ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเราเป็นคนทั่วไป ก็หยุดก็คือหยุดธรรมดาไงแต่ธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยหยุดหมายถึง หยุดความยึดมั่นถือมั่นหยุด ทำความชั่วทุกชนิด เนี่ย แค่เนี้ย เพราะพระองคุลิมานได้สติแล้วก็คิดได้ คนของเก่ามันมีมาเยอะเนาะแต่ที่มันต้องฆ่าคนฆ่าอะไรก็เพราะกรรม อะไรไม่รู้แหละเพราะว่าคนเราเกิดมาเนี่ยมันมีวิบากกรรมทุกคนแหละนะครับ เห็นไหม ธรรมะเปลี่ยนอะไรไม่ใช่เปลี่ยนให้องคุลิมานเป็นร่างกายอะไรเป็นยังไงนะแต่ว่าเปลี่ยนจิตเปลี่ยนความรู้สึกในใจให้มันจากความไม่รู้ให้มันเป็นความรู้ เนี่ย เราก็เหมือนกันครับเราฟังธรรมะครูบาอาจารย์ฟังธรรมะจาก กัลยาณมิตรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีบางคำมันไม่ถูกใจไง คือเราไม่เคยได้ยินได้ฟังอย่างเงี้ยเราไปถูกใจเราก็อ๋อมันทำอย่างนี้เหรอ เมื่อก่อนเคยคิดว่า แบบว่าประพฤติปฏิบัติธรรม รักษาศีลอะไรเงี้ยต้องไปทำกับพระ เนี่ยอย่างเงี้ยวันพระใช่ไหมวันพระอย่างเงี้ยเราต้องไปทำบุญที่วัดอย่างเงี้ย หรือว่าต้องไปหาพระอย่างเงี้ย เนี่ยเมื่อก่อน คนส่วนใหญ่คิดอย่างนี้นะคิดว่าต้องไปทำกับพระทำที่วัดจริงๆอ่ะธรรมะมันคือ อยู่ที่จิตเรานี่แหละ เราฝึก เพราะมันต้องฝึกที่ตัวเราไงมันไม่ได้ฝึกที่อื่นฝึกที่จิตของเราเนี่ยกิเลสมันไม่อยู่ที่กายครับมันอยู่ที่จิต เพราะฉะนั้นการฝึกธรรมะปฏิบัติธรรมะก็คือการฝึกจิตนั่นแหละ ฝึกจิตให้มันให้มีกำลังนะครับ โดยใช้ อานาปานสติหรือว่าการกำหนดลมหายใจการดูลมหายใจมีสติอยู่กับลมหายใจนะครับถ้าเรารู้ตรงนี้นะเราก็มีเวลาปฏิบัติทั้งวันเลยเพราะเรามีเวลาหายใจไง นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีเวลาหรอกไม่มีเวลาทำหรอกปฏิบัติธรรมอ่ะนั้นเรายังเข้าใจไม่ถูกต้อง คือธรรมะเนี่ยคือการมีสติอยู่กับตัวระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมเพราะนั้นเรามีกายกับใจเรามีลมหายใจเนี่ยเราก็สามารถทำได้ทุกที่เลย เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่วัดอย่างเดียวหรอกเพราะงั้นถ้าอยู่ที่วัดอย่างเดียวตายเลยไม่ได้ไปก็เสร็จเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราไปวัดตาม อย่างผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำบุญเนี่ยนี่ก็เพราะผมอยู่ใกล้วัดไง ผมก็ไปได้แต่บางคนมันไม่ใช่ไงมันอยู่ไกลเงี้ยอยู่ไกลวัดอยู่ไม่รู้จะไปยังไง เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมก็คือการมีสติระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันนี้แหละนะครับ มันไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ยากหรอกมันอยู่ที่เราจะลงมือทำหรือไม่นะครับถ้าเรารู้อย่างเงี้ยอ๋อ ธรรมะก็คือการมีสติแค่นั้นเองแล้วก็เราฝึกไป ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับต่อเนื่องเป็นประจำเนี่ยเดี๋ยวมันพอมันเริ่มมีประสบการณ์นะครับใจมันจะเบาลง การกระทบกับอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่ไหลไปกับอารมณ์ เพราะว่าจิตเราอยู่กับปัจจุบันไงเราไม่คิดถึงอดีตเราไม่คิดถึงอนาคตอย่างเงี้ยเราก็จะดูแต่ลม แล้วลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมขณะนี้กำลังนั่งเนี่ยอยู่กำลังเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันหรือว่าไปทำงานอะไรก็รู้ตัวเท่านั้นแหละนะครับ ไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรหรอกฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปรอแต่ว่าโอ้โหต้องให้หมดภาระก่อนนะต้อง ผ่อนบ้านก็ต้องผ่อนบ้านให้หมดหลานต้องโตก่อนอย่างเงี้ยหรือว่าให้ลูกโตแล้วมีงานทำแล้วค่อยเข้าวัดปฏิบัติธรรม มันไม่ทันหรอกเกิดมันตายก่อนทำไง <laughs> เกิดรถชนตุ้มตายทำไงอ่ะเกิดป่วยตายอ่ะเป็นโควิดอ่ะ มันไม่รอเรานะครับความตายอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างเงี้ยอย่างผมมาบอกเนี่ยให้ปฏิบัติเลยให้ฝึกสวดมนต์ฝึกเจริญสติ มันก็ทำไม่ง่ายหรอกแต่มันต้องฝืนไงแรกๆเราต้องฝืนมันจะมีความขี้เกียจความอะไรไม่รู้อุปสรรคมันเยอะเพราะว่าเราจะทำความดีอ่ะมันจะมีอุปสรรค ไม่ทำง่ายๆหรอกอย่างจะสวดมนต์เนี่ยเดี๋ยวก็ง่วงนิวรณ์เข้ามาแหละ พอตั้งนะโมก็หาวแล้วอย่างเงี้ยจะนั่งสมาธิก็เดี๋ยวคันนู่นคันนี่ยุบจิบจุบจิบ แต่ดูลมหายใจก็เดี๋ยวก็ความคิดเขาแวบเข้ามานั่นแหละคือพญามารคืออุปสรรค แต่เราไม่อยากไปยอมแพ้มันเราต้องฟันฝ่าต้องอดทนต้องค่อยๆทำแบบสะสมไปเรื่อยๆครับ ผมมาพูดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเชื่อผมหรอกเพราะว่าธรรมะมันต้องมีตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์ นะครับเราหายใจทิ้งไปเฉยๆอะวันหนึ่งมันรู้เท่าไหร่ ลองมีสติกำกับไปดูสิครับแล้วเราจะพบของดีพระเจ้าท่านบอกว่าอยู่ที่ปลายจมูกนี่แหละอานาปานสติกรรมฐานนี่แหละคือยอดกรรมฐาน เพราะว่ามันสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เห็นไหมอริยมรรคมีองค์8อะ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ เนี่ยคือทางที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์ สรุปรวมย่อก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญารวมอยู่ที่อานาปานสติคือการมีสติอยู่ในลมหายใจ เพราะอะไรเพราะอยู่ในลมหายใจเนี่ยมันจะอยู่กับปัจจุบัน เราจะไม่ผิดศีลเลยอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่ไปฆ่าสัตว์ไม่ไปลักทรัพย์ใครไม่ไปประพฤติผิดในกาม ไม่พูดจาโกหกหลอกลวงปิ้นป้อนไม่ดื่มสุราเมรัยเพราะว่าจิตมันอยู่กับสติสติมันอยู่กับปัจจุบันเนี่ยครับคือนี่นะครบหมดแล้วศีลสมาธิปัญญา นะครับทำไปเรื่อยๆบ่อยๆอ่ะใจมันจะค่อยๆมีกำลัง พอใจมีกำลังปุ๊บเนี่ยมันก็จะทนต่ออารมณ์ที่มากระทบเราได้ ชอบชังยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจหงุดหงิดขัดใจ เนี่ยมันจะวางอารมณ์พวกนี้ได้ง่ายๆไม่ใช่ว่ามันไม่เจอนะมันต้องเจอครับ เจอทุกวันแหละ เราต้องเจอผู้คนไงเราต้องทำงานไงเราต้องเจอกับอารมณ์เดี๋ยวคนนู้นเขามาเล่านินทาคนนี้เพื่อนคนนู้นให้ฟังอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ ไปตลาดก็ ขับรถดีๆก็มีรถมาตัดหน้าหรือว่ารถคันหน้า มันขับไม่เร็วเราต้องการจะรีบไปเงี้ยเราก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วขัดใจแล้ว เห็นไหมเราเจอพวกนี้ประจำวันเลยโดยเฉพาะพวกทำงานนะครับ เจอคนเยอะๆจะเจออารมณ์เพราะนั้นเราต้องฝึกจิตให้มันมีกำลังไม่งั้นเรา จะทุกข์อ่ะเราจะวิตกกังวลเราจะวุ่นวายอยู่ในใจเนี่ยโลกนี้มันคืออารมณ์นะครับ ผู้รู้แจ้งโลกก็คือผู้รู้แจ้งอารมณ์นะครับ ต้องทำนะฮะต้องปฏิบัติเอานะครับไม่มีใครมาทำให้เราหรอกเหมือนเราหิวข้าวอ่ะชอบพอมาตรงนี้เนาะเราหิวข้าวนะครับ จะใช้คนอื่นกิน มันก็ได้อยู่นะแต่เราไม่หายหิวไง อย่างครูบาอาจารย์กัลยาณมิตรเนี่ยเอามาบอกมาสอนพระเจ้าว่าท่านชี้หนทางเนี่ยอันนั้นท่านก็เป็นของท่านไงของเราอ่ะ ท่านมอบข้าวให้เราแล้วเนี่ยให้อาหารให้เราเนี่ยเราจะมานั่งมองเฉยๆเหรอ มาจุดธูปอ้อนวอนเหรอขอให้อิ่มเหรอไม่ได้เป็นไม่ได้หรอกนะครับเราต้องลงมือปฏิบัตินะครับต้องเอามากินตักข้าวแล้วเคี้ยวกลืนลงกระเพาะเงี้ย มันถึงความหิวมันถึงค่อยบรรเทา ธรรมะเป็นปัจจตังครับเป็นสิ่งที่เป็นความรู้เฉพาะตัวด้วย เราต้องรู้แล้วเราต้องมาทำลงมือปฏิบัตินะครับการบูชาพระเจ้าที่สูงที่สุดนะไม่ใช่เราจุดธูปไหว้ท่านหรอกหรือเราไปทำบุญที่วัดหรอก การบูชาหรือปฏิบัติคือหรือการบูชาที่สูงที่สุดก็คือการปฏิบัติ เราปฏิบัติธรรมนี่แหละเราบูชาพระเจ้าแล้วเพราะอะไรเพราะ มันมีประโยชน์กับตัวเราไง เราจะหมดทุกข์เราจะคลายทุกข์เราจะความทุกข์เราจะลดลงนิสัยเราจะเปลี่ยนไปไม่เป็นที่เดือดร้อนไม่เป็นภาระของสังคม เนี่ยมันดีแบบนี้นะ เราเขาด่ามาเราจะไม่ด่าตอบไง เขาร้ายมาเราก็จะไม่ร้ายตอบเราจะมีเมตตากลับไปถ้าเกิดมันร้ายมากๆเราก็เดินหนีซะเราจะไปยุ่งกับมัน บางคนกรรมมันเป็นกรรมกันนะครับ ชอบแกล้งชอบอิจฉาริษยาเราทำดียังไงมันก็ไม่ฟังมันก็ยังแกล้งเราหนีเลยอย่าไปยุ่ง นะครับหนีไปไกลๆคนแบบนี้มัน อย่าไปยุ่งกับมัน นะครับอย่าไปทำร้ายอย่าไปโต้ตอบอย่าไปด่าอย่าไปอะไรเงี้ย นะครับ คือสงบแล้วมันต้องฉลาดไงฉลาดแต่ฉลาดในเรื่องของอารมณ์ที่มากระทบปรุงแต่งเรานี่แหละต้องฉลาดให้มากๆนะครับเนี่ยผมมาแบ่งปันอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆทุกคนทำได้นะครับทำได้เลยไม่ต้องอะไรหรอกลองไปทำดูนะครับ เชื่อไม่เชื่อทิ้งไว้ก่อนแต่ ลองไปทำดูนะแค่ฝึกมีสติอยู่ในลมเนี่ยพอเลยอย่างเดียว นึกได้ตอนไหนก็ทำนะครับดูลมหายใจมีสติอยู่ในงานที่เราทำนี่แหละค่อยๆฝึกไปนะครับไม่เคยสวดมนต์ก็หัดสวดซะ ไม่ต้องไปสวดเยอะหรอกสวดบทเดียวก็พอเพราะอะไรเป็นการฝึกซ้อมไงเพื่อให้จิตมันรวม พอมันทำชำนาญมากๆขึ้นเดี๋ยวมันเป็นของมันเองของพวกนี้นะครับแล้วก็ธรรมะทำที่ปัจจุบันนี่แหละอยู่กับเรานี่แหละ มีโอกาสไปวัดก็ไปพยายามสะสมเนี่ยต้นทุนบุญกุศลคุณงามความดีสะสมไว้เยอะๆเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ไง นะครับ เงินก็หาอยู่แต่ว่าอย่าไปอะไรกับมันมากนะครับหาเงินมาเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ซะนะครับใช้จ่ายในครอบครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีประโยชน์ก็ทำประโยชน์นะครับก็โอเคเนาะ วันนี้ก็15นาที ก็บุญใดที่ผมได้ประพฤติปฏิบัติมานะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและคุณงามความดีบุญกุศลที่ผมทำมาตลอดเนี่ยถ้ามันจะมีอยู่ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในบุญนั้นด้วยนะครับ ผมก็พยายามจะมาพูดอย่างเงี้ยทุกวันนะครับ ดีมั่งไม่ดีมั่งเนาะก็แบ่งปันกันไปนะโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ